ในชุด F150 Spider มีอะไรบ้าง สกู๊ปฝากระโปรง ตัวนี้ติดไว้เพื่อประดับ ติดไว้เพื่อสวยงามเฉยๆ อันนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Outlander นะครับผมนี้เนี่ยผมติดเพิ่มเข้าไปให้นะครับ อยู่ตรงนี้บริเวณตรงโลโก้นะครับ สวัสดีครับ ผมเอกนะครับจากช่องมาแนวฟอร์ดนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดนิวร่ารามอินทรากม.7 เช่นเคยครับผมแล้วก็แน่นอนครับวันนี้ผมก็มีรถมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับรถที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับนี่คันนี้นะครับคือรุ่น XLT นะครับผมเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะครับ160 แรงม้า แล้วก็แรงบิดถึง 385 นิวตันเมตรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะเปิดฝากระโปรงหน้าได้ง่ายนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าเรามีโช้คอัพตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับติดตั้งให้ในทุกรุ่นของ Ford นะครับไม่ว่าซื้อ Ford รุ่นใดคุณก็จะมีโช้คอัพค้ำฝากระโปรงแบบนี้ไปให้ทุกรุ่นนะครับผมส่วนภายในห้องเครื่องนะครับผมอยากให้ทุกท่านเข้ามาดูนะครับภายในห้องเครื่องนะครับจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยถูกยกสูงขึ้นมาหมดนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อให้ลุยน้ำได้สูงถึง 80 เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้ อ่ะเรามาดูในเรื่องของเรื่องชุดแต่งกันบ้างนะครับชุดแต่งที่แต่งให้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นคือชุดแต่งหน้า F150 Spider นั่นเองนะครับ ในชุด F150 Spider มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับกระจังหน้านะครับกระจังด้านหน้าจะเป็นกระจังขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ลูกค้า สั่งเพิ่มเป็นตัวอักษรสีแดงนะครับอันนี้ก็สามารถทำสีได้นะครับสั่งทำสีได้อยากได้สีไหนก็บอกกันนะครับผมกระจังหน้าเขาจะใหญ่นะครับใหญ่กว่ากระจังหน้าของเดิมใหญ่กว่าปกตินะครับอันถัดมานะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับไฟตัว C พร้อมแผ่นไฟเบอร์กลาสตัวนี้เพิ่มมิติให้กับตัวรถเป็นอย่างดีนะครับสวยงามมากๆไฟตัว C นี้ไม่ใช่ไฟหลอกๆนะครับเป็นไฟจริงๆติดจริงๆนะครับก็คือเราเปิดไฟหรี่ของตัวรถเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับผมไฟตัดหมอกนะครับเราก็ยังมีให้อยู่นะครับตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนรูปแบบของกันชนด้านล่างออกนั่นเองนะครับเราเปลี่ยนของเดิมออกแล้วใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้นะครับที่พูดไปนะครับอยู่ในชุดของ F150 Spider และอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในชุดของเขานะครับนั่นก็คือซุ้มล้อครับผม ซุ้มล้อตัวนี้นะครับเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วครับแบบไม่มีหมุด นะครับที่เห็นเป็นแบบมีหมุดนะอันนั้นก็คือมันไม่ได้มากับชุด F150 Spider นะครับที่มากับชุด F150 Spider จริงๆก็คือจะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนะครับผม ถัดมานะครับดูที่ฝากระโปรงตัวนี้นะครับเพิ่มมิติให้กับตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นก็คือสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับจะเป็นสกู๊ปของฟิตนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่า มันมีขนาดใหญ่นะครับเกือบเต็มฝากระโปรงหน้าเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นรูปแรดครับตัวนี้ จะเป็นรูปแรดทำเป็นสี two-tone นะครับก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับข้อดีของเขาคือสวยงามครับ สวยงามสวยงามจริงๆเพิ่มมิติให้กับตัวรถได้มากจริงๆนะครับแต่ก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า สกู๊ปฝากระโปรงหน้าของฟิตตัวนี้นะครับจะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างที่จะสูงถ้าเกิดนั่งอยู่ในรถเนี่ยมองออกมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะบังทัศนวิสัยในการขับขี่ไปบ้างบางส่วน นะครับแต่สำหรับลูกค้าหรือผู้ขับขี่ที่มีส่วนสูงค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็บอกก่อนนะครับแล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับแต่ว่าข้อดีข้อเสียเราต้องคุยกันก่อนว่ามันมียังไงนะครับผมถ้าลูกค้ารับได้ในข้อเสียที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็จัดให้ได้เลยเต็มที่นะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับตัวนี้ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายอันนี้ standard แถมให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับสำหรับผมนะครับตามมาด้านข้างนะครับผมตัวนี้เนี่ย แก้มข้างของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะครับแต่ด้วยความที่มันดำมาทั้งคันแล้วมันจะมาเป็นสีเงินสีโครเมียมอยู่อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับมัน ก็ดูโดดอะเนาะนะครับก็เลยครอบเป็นสีดำให้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นครอบกระจกนะครับอันเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นดำด้านนะครับลูกค้าชอบสีดำด้านนะครับก็อยากให้ครอบเป็นสีดำด้านไปเลยนะครับก็จัดการครอบให้นะครับแล้วก็ตัวกระจกตรงนี้นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกระจกตรงนี้นะครับไม่มีเกลียวนะครับทำให้ไม่เกิดความเสียหายเวลาถูกเฉี่ยวชนนะครับเวลาเดินชนนะครับหรือมีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ สามารถดึงกลับมาได้เลยนะครับจะไม่เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับผม ไล่มานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกันศาสตร์ นะครับกันศาสตร์ตัวนี้เนี่ยก็ ข้อดี คืออะไรอ่ะข้อดีก็คือกันฝนได้นิดหน่อยอาจจะเปิดแง้มได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยเวลาฝนตกนะครับแต่จริงๆอยู่ในรถก็ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งเนาะนะครับเพราะผมบอกกันเลยว่าอันเนี้ยผมไม่ค่อยชอบติดให้ลูกค้านะแต่ถ้าลูกค้าชอบผมก็ติดให้ นะครับเพราะว่าเวลาเขาออกแบบมาเนี่ยตัว aerodynamic ของรถเนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ติดมาจากโรงงาน พอมาติดที่หลังเนี่ยในเรื่องของแรงลมในเรื่องของอะไรพวกนี้มันไม่ได้ครับพอติดเข้าไปแล้วตัวนี้มันอาจจะทำให้เกิดเสียงนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับข้อดีข้อเสียต้องบอกกันก่อนแต่ถ้าเกิดชอบผมติดให้นะครับราวหลังคานี้ก็เช่นเดียวกัน ราวหลังคาตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับรุ่น XLT จะไม่มีใครที่ต้องการเป็น สายแคมปิ้งที่อยากจะมีราวหลังคาไว้แบกขนสัมภาระได้จริงนะครับผมแนะนำให้เป็นรุ่น Wildtrak ไปเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ มันใช้งานไม่ได้แต่ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้จริงๆเลยนะครับแบกขนสัมภาระได้จริงๆเลยตัวนี้ติดไว้เพื่อประดับติดไว้เพื่อสวยงามเฉยๆไม่ได้ติดไว้เพื่อใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปใช้แบกขนสัมภาระนะครับมันจะหัก นะครับผม อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมแต่งไปให้นะครับนั่นคือเบ้ารองมือนะครับจะสังเกตว่าเบ้ารองมือที่ผมติดให้นะครับเป็นเบ้ารองมือแบบเข้ารูปนะครับมันจะดูกระชับกว่ามันจะดูสปอร์ตกว่า เบ้ารองมือแบบเดิมๆเนาะนะครับแล้วมันดูเข้ากับตัวรถแล้วมันดูหรูอะนะครับส่วนมือจับเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกลูกค้าท่านนี้นะครับชอบสีดำด้านผมก็ครอบเป็นสีดำด้านให้เช่นเดียวกัน ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะครับสิ่งแรกเลยที่เห็นชัดเจนเลยนะครับนั่นคือ roll bar เหล็กแบบนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Outlander นะครับผมเป็นตัวที่มีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงกลางด้วยนะครับผมตัวนี้ทีนี้นะครับต่อมาครับก็คือตัวนี้กันชนท้ายนะครับเป็นแบบเหล็กนะครับเชิญเข้ามาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานนะครับเหล็กแข็งมากๆเลยนะครับแต่เราเนี่ยถอดกันชนท้ายเดิมออกไปเลยแล้วใส่กันชนใหม่เข้าไปนะครับแต่นะครับตัวเซ็นเซอร์ของเรายังมีอยู่ครับ เราใส่ไว้ให้ครบนะครับแล้วก็ใช้งานได้ทุกจุดนะครับตัวนี้เราไม่ได้ตัดออกนะแล้วตรงนี้ก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะครับแล้วเจ้ากันชนเหล็กตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเบ้าเอาไว้รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมภายหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นห่วงบอลลากจูงปากนกแก้วนะครับหรือว่าจะเป็น ต่อสายไฟมาเพื่อรองรับตัวปลั๊กเทเลอร์นะครับผมก็สามารถทำได้นะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็เป็น เบ้ารองมือจับนะครับจะเป็นรูปปลายดาบแบบนี้ให้นะครับตรงนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับสำหรับการแต่งในส่วนของด้านท้ายนะครับผม อีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับรุ่น XLT นะครับไม่มีกล้องมองหลังนะครับตอนถอยจอดเนี่ยเราจะไม่มีกล้องไว้ดูนะตัวนี้เนี่ยผมติดเพิ่มเข้าไปให้นะครับ อยู่ตรงนี้บริเวณตรงโลโก้นะครับนี่ใต้ FORD จะเหมือนกับรุ่น Wildtrak เลยที่ติดในตำแหน่งนี้เลยนะครับผมตัวนี้เวลาถอยจอดนะครับผมเราก็จะเห็นภาพด้านหลังอย่างชัดเจนอันนี้ผมก็ติดกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะครับจะแยกกับกล้องตัวนี้นะครับกล้องบันทึกด้านหลังเนี่ยจะติดอยู่บริเวณใต้กันชนเหล็กตัวนี้นี่จะเป็นกล้องลูกเต๋าแบบนี้นะครับไว้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆเวลาที่เราขับขี่ ในส่วนของด้านในนะครับผมรุ่นนี้นะครับ 2021 นะครับเบาะนั่งนะครับจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับจะไม่ใช่เบาะผ้าแล้วนะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับผมก็พูดในหลายคลิปนะครับก็จะย้ำเตือนกันทุกๆคลิปนะครับว่าพวงมาลัยนี้นะครับยืนยันนอนยันเลยว่าเบาที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับณตอนนี้เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านั่นก็คือ ตัวนี้นะครับมันจะเบานะครับควบคุมง่ายเวลาถอยเข้าถอยออกนะครับก็จะทำได้ง่ายทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราขับด้วยความเร็วนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีการหน่วงนะครับทำให้มันอยู่ในความปลอดภัยนะครับไม่เสียอาการนั่นเองนะครับแล้วตัวนี้นะครับมีระบบชดเชยแรงส่ายด้วยนะครับจะสังเกตว่าเวลาเราขับรถนะครับขึ้นสะพานหรือลงสะพานนะบริเวณคอสะพานเนี่ยมันจะทำให้ล้อส่ายหรือว่าพวงมาลัยส่ายนะครับแต่ตัวนี้นะครับมีระบบชดเชยแรงส่ายมาให้ด้วยนะครับก็จะทำให้อาการส่ายที่มีนั้นน้อยลงนะครับพวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเราสามารถควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ควบคุมการตั้งค่าโทรเข้าโทรออกได้เลยตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับแล้วก็ระบบ limit ด้วยนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับมีช่องเสียบ USB ให้ถึง 2 ช่องนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ2ช่องอยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้กับด้านในตรงนี้นะครับผม ใครนะครับสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของรถสวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ 0817872399 นะครับหรือทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจมาแนวฟอร์ดนะครับคลิปดีๆ แบบนี้เจ๋งๆ แบบนี้นะครับมีให้เลือกชมอีกหลายคลิปนะครับในช่อง YouTube นะครับชื่อว่ามาแนวฟอร์ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปในการรีวิวรถเจ๋งๆ แบบนี้นะครับผม ก็ ในคลิปหน้านะครับก็จะมีคลิปดีๆ แบบนี้มาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ